สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์ค่ะ
สวัสดีครับ นะ
วันนี้เสนอตอน
ความรู้สึกว่ามีเทพมาอยู่ด้วยเป็นอย่างไรนะ ก็ ท่านอาจารย์โอ้ผู้มีประสบการณ์ เราก็จะมาเล่าเรื่องต่างๆในรายการคนมีองค์ ถามว่ารายการคนมีองค์นี้ สร้างมาเพื่อเป็นบทเรียนรู้ว่าอาองค์เทพมาอยู่ด้วยมีอารมณ์เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่านะอ่ะ ติดต่อครับ ดูดวงกันได้ครับที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์ครับนะโอ้สิริกรอภิรัตน์ตรวจองค์ตรวจเทพนะพิธีกรรมต่างๆได้ที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะเข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการในรอบนี้ เอาละเดี๋ยวก่อนจะคุยถึงอันนี้ก็ขอเชิญเทพก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ภมมาปริภาหายาทุติยัมปิพพมมาปริภาหายาตติยัมปิพพมมาปริภาหายา อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพพมมหาเทวา
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวา ขมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานชาริตินามาพาธา
ขมามิหังพรหมาจิตตังปิยมามานาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกมุ
อะอุเมกาโมโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมาอานมุตตมัง
ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินิทาริยังนามามิหัง
ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนะมามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมโทติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคา
โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวัน ตติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคา
อิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหัง
อิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาขมามิหัง
โอมนะโมนารายนามาภวันตุเม
โมสัพรายนามาภวันตุเมทุติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเมตติยัมปินะโมนารายนามา
ปินะโมนารายนามาภวันตุเมตติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเม
วันตุเม
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ป
ปัทวีคงคานารายนามามหาเทวา
ทวีคงคานารายนามามหาเทวาคมามิหัง
ขมามิหัง
ท่านอาจารย์โอ้นะผมก็เล่า
อาจารย์ท็อปไม่ต้องเรียกโอ้เยอะเลยอาจารย์ท็อปอยากพูดอะไรพูดไปเลยค่ะ
คือที่ผมมาเล่าให้ฟังในที่นี้ก็คือมีหลายๆคนมาถามผมนะแล้วมาถามอ่ะ ผมบอกว่า อารมณ์ที่เทพมาอยู่กับเราเป็นยังไง อันนี้ผมถ่ายทอดจากประสบการณ์ตัวจริงๆเป็นๆนะตัวตรงของผมนะ คืออารมณ์มันเหมือนว่ามีภาพวิ่งในหัวภาพวิ่งในหัวในที่นี้มันเหมือนวิ่งเป็นภาพขึ้นมา มันมีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่าเราสามารถตอบได้เราสามารถรู้ได้เราสามารถเข้าใจได้แต่มันจะเข้าใจถึงจุดจุดหนึ่ง เอ่อเรื่องบางเรื่องอะ ร่างทรงสามารถตอบได้บางเรื่องถ้าเป็นเรื่องที่ลึกมากๆอะบางทีร่างทรงก็ตอบไม่ได้อันนี้มันก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ว่าผมบอกได้ว่าสภาวะการถูกทรงหรือว่าสภาวะการมีองค์เนี่ยแรกๆอ่ะมันมีความรู้สึกขึ้นมาว่าการมีองค์มีเทพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เออเวลาท่านเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยถามว่าเรารู้ตัวไหมมันรู้ตัวแต่ฝืนไม่ได้บางเรื่องท่านอยากให้รู้เราก็จะได้ยินบางเรื่องที่ท่านไม่อยากให้รู้เราจะไม่ได้ยินแต่ถามว่าเออเทพอะที่จะมาอยู่กับเราเนี่ย มันขึ้นกับบารมีเก่าที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ถ้าเราเคยสร้างบารมีไว้ดีท่านจะมาเองนะ
อืม
ถามว่ามาเนี่ยเวลามาเนี่ยมันมันมันรู้ได้ยังไงมันรู้สึกว่า มันเวียนเวียนหัวมันรู้สึกว่าบางคนนะรู้สึกเวียนหัวอย่างร่างที่ผมเจอบ่อยๆบางคนเนี่ย เอ่อปวดหัวใจมากแล้วเข้าโรงพยาบาลเข้าออกโรงพยาบาลแล้วก็ถามหาสาเหตุบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าออกประมาณสิบกว่าโรงพยาบาลก็ยังหาสาเหตุไม่เจอบอกว่าอยู่ดีๆมันก็เหมือนปวดหัวใจจนหลับฟุบไปเลยก็มี ในที่เนี้ย ที่ผมเคยเจอมาส่วนใหญ่จะเป็นร่างแบบของเจ้าแม่กวนอิมเลยนะนะที่เจอมาก็คือจะปวดตรงหัวใจกันพอปวดเสร็จแล้วอ่ะจะแบบปวดจนสลบไปเลยก็มีเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลบ่อยๆแต่ก็ยังไม่เชื่อที่ไม่เชื่อก็เพราะว่าวิทยาศาสตร์ ทำให้คนเนี่ยบางทีเนี่ยเห็นบางทีเห็นเข้าใจว่ามันคงเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์โดยที่ว่าไม่เข้าใจว่าบางทีมันคือเรื่องที่เกินกว่าธรรมชาติมนุษย์ธรรมดาจะเข้าใจได้ ก็ก็เลยพานไปโจมตีขันกันเละเทะไปหมด ถามว่าโจมตีขันแล้วได้อะไรขึ้นมามันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะบางคนบอกบางคนบอกว่าเรามีบรรพผีบรรพบุรุษผีปู่ผีย่าอยู่แล้วทำไมเราต้องไปนับถือเทพ ผมพูดได้เลยนะว่าเทพเนี่ยอยู่มาก่อนบรรพบุรุษผีปู่ผีย่าบอกตรงๆทำไมถึงได้บอกว่าอยู่มาก่อน ไม่ต้องเอามากหรอกแค่หนึ่งวันดาวดึงส์ก็ร้อยปีโลกมนุษย์เนี่ยมันคนละเรื่องกันแล้วนะ แค่โลกแตกสลายยี่สิบครั้งเนี่ยพระพรหมถึงจะตายทีหนึ่งเอาแค่นี้แหละ ลองว่าความนานของของพระระหว่างผีปู่ผีย่ากับท่านท้าวมหาพรหมกับมหาเทพเนี่ยมันก็ต่างกันลิบเลยนะเพราะผีปู่ผีย่าบางองค์เนี่ยแค่ห้าสิบปีก็จากโลกไป นะบางทีเนี่ยแค่พันกว่าปีก็จากโลกไปแต่ของท่านเนี่ยอยู่กันเป็นหมื่นหมื่นปีแสนแสนปีอยู่กันนานมากนะ ก็อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งมันจะมีอาการเหมือนคล้ายๆคลื่นเหียนอาเจียนคลื่นไส้นะอาการไอนะบางทีเลอเปรี้ยวอันนี้เรื่องจริงที่ผมเจอเจอมาแล้วอย่างหนึ่งบางทีมันมีอาการปวดหัวมันคล้ายๆประสาทหลอนประเภทหนึ่งด้วยนะเหมือนเหมือนกับว่าทำอะไรแล้วมัน มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะอันนี้จริงนะ
อืม
ตอนที่มีเทพมาแฝงเนี่ยนะนะเทพมาแฝงคือเทพมาอยู่ด้วยคือเราจะรู้ได้ยังไงมันมีความรู้สึกเองว่ามันเหมือนกับว่ากำลังจะหลับเงี้ยแล้วมีคนมาคุยกับเรามีเสียงคุยเข้ามามันมีเสียงแบบคล้ายๆเข้ามาอย่างอาจารย์โอเนี่ยเคยแบบจุดธูปอยู่ดีๆแล้วเห็นหน้าพระแม่อุมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นจริงนะคืออาจารย์โอเห็นกับตา
ค่ะ อืม ใช่
มันเห็นในหัวมันคือภาพมันวิ่งในหัวมันไม่ได้บอกเขาว่าบอกได้ข้างนอกเพราะว่ามันไม่ใช่วิทยาศาสตร์จ๋าซะทีเดียว
ก็ อะไรตั้งจิตนึกถึงพระแม่ไงคะตอนที่ว่ากำลังจะทำพิธีลงทรงกับอาจารย์ท็อปเนี่ย
อืม
อ่าเอาจุด เอาธูปไปจุด เราระหว่างที่พนมมือแล้วก็ไหว้ขึ้นท่วมหัวเนี่ยก็เห็นภาพพระแม่เข้ามาแล้วเราหลับตาอยู่อะ
อืม คือภาพมันวิ่งอยู่ในหัวมันจะขึ้นในหัวเองใช่ไหม
ค่ะ
คือมันจะเป็นเรื่องปัจจตังคนที่จะสามารถรู้ได้ว่าองค์เทพองค์ไหนมาอยู่นะก็คือว่าตัวของคนที่นับถือเองจะรู้เอง มันขึ้นมาเองบางทีเนี่ยการที่เรานับถือผีบรรพบุรุษใช่มีบางคนเถียงบอกผมมีผีบรรพบุรุษแล้วแต่คุณอย่าลืมนะว่าก่อนคุณเกิดคุณสะสมเข้ามาก่อนที่จะมา มามากลายเป็นคนที่สามารถสื่อสารกับเขาได้ที่ผมเจอบ่อยที่สุดคือร่างพระแม่กวนอิมเนี่ยผมเจอบ่อยมาก
อืม
ถามว่าเจอบ่อยเพราะอะไรพระแม่กวนอิมเนี่ยผมบอกได้เลยอนูเม็ดทรายในมหาสมุทรเนี่ย การสร้างการสร้างบารมีเนี่ยสี่แสนอสงไขยกำไรแสนกลับเนี่ยคือเลวิลนะถ้าเลวิลตันอย่างเงี้ย
เดวิล
คือกำลังพลังไง
เลเวลเลเวล
เออ เลเวลคือการเก็บเขาเก็บสูงถามว่าทำไมเก็บสูงเพราะว่าองค์พระแม่กวนอิมเนี่ยมีบารมีเป็นพระโพธิสัตว์คือปรารถนาเป็นพุทธเจ้าแห่งอนาคตและเป็นตำแหน่งประเภทหนึ่งด้วยนะ
อืม
ถามว่าถ้ามีคนนึงเนี่ยจากไปเข้านิพพานไปแล้วคนใหม่จะต้องมีเข้ามาไหมมีแน่มีเข้ามาถามเหมือนตำแหน่งพระนารายณ์เนี่ยถามว่าถ้ามีคนหนึ่งที่เป็นพระนารายณ์เนี่ยต้องจากไปแล้วไปไปรับตำแหน่งอื่นเนี่ย <coughs> ถามว่ามีคนอื่นที่จะเข้ามารับตำแหน่งไหมมีแน่เหมือนกับมนุษย์เราเนี่ย ร่างทรงเก่าใช่ป่ะพอรับรับตำแหน่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแบบห้าบางคนเนี่ยพอรับตอนอายุยี่สิบเนี่ยประมาณอีกสักห้าสิบปีอย่างเงี้ยอายุเจ็ดสิบเนี่ยตัวเองต้องตายเนี่ย ก็จะมีร่างร่างใหม่ที่เป็นร่างของพวกพวกคนทรงอย่างเงี้ยสมมุติว่าร่างพระพรหมอย่างเงี้ยรับตำแหน่งตอนอายุยี่สิบพออายุเจ็ดสิบเงี้ยถึงกำหนดจะต้องตายแล้วเขาก็จะต้องหาร่างใหม่ซึ่งเป็นโอปติกะเนี่ยเข้ามาแทน แทนนี่คือเอาเด็กรุ่นหลังๆขึ้นมาใหม่หมดเพราะฉะนั้นอารมณ์แบบนี้มันมีแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่แค่เพียงไอ้แปลกตรงที่ว่ามันเป็นความรู้สึกใหม่ๆของคนในช่วงอายุนั้นๆเท่านั้นเอง โดยมีท่านอาจารย์โอ้ซึ่ง
ดีพูดไปเลยค่ะพูดไปเลยค่ะ อืม
<coughs> ซึ่งผมพูดได้เลยนะว่าบางคนเนี่ย รู้ว่ามีองค์เทพแต่ต่อต้านถามว่าต่อต้านไปเพื่ออะไรเพราะว่าฉันเนี่ยไม่เชื่อไม่ใช่ไม่เชื่อนะบางทีฉันไม่อยากเป็นฉันไม่อยากได้แต่ผมบอกคำหนึ่งสมบัติของใครคนนั้นก็ต้องรับไม่มีใครหนีไปได้ เพราะเรื่องราวเหล่านี้การมีองค์เทพหรือการมีอะไรก็ตามมันเป็นการสร้างบารมีเก่าในอดีตเขาเรียกบารมีเก่าเก็บนะที่แบบว่าสั่งสมมานานถ้าไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาก็เหมือนคนธรรมดาประเภทหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติตัวอยู่คุยอยู่ในศีลห้าครบยังไงท่านก็ต้องเลือกถามว่าเลือกจากอะไรเลือกจากความผูกพันหนึ่งสองเลือกจากการสร้างบารมีหนึ่งสามความเป็นไปได้ที่จะเอามาแล้วแล้วไปช่วยคนต่อ แกมองแบบหนึ่งอย่างนี้ ถามว่าเอาไปแล้วเราทำอะไรได้มั่งทำอะไรได้ในที่นี้ก็คือไปเสกน้ำมนต์มั่งไปรักษาโรคคนมั่ง เอ่อพลังงานเทพเนี่ยท่านเวลาท่านมาเนี่ยบางคนเนี่ย ไม่เคยอยากกินหมากก็ไปนั่งกินหมาก บางคนไม่ชอบสวดมนต์เมื่อก่อนกินเหล้ากินเบียร์ก็เลิกกินเหล้ากินเบียร์แล้วไปนั่งสวดมนต์ก็มีบางคนไม่เคยคิดจะกินเจเลยนะร่างอย่างร่างเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยไม่เคยคิดจะกินเจเลยก็ไปนั่งกินเจ อันนี้มันเป็นสัจธรรมและเป็นเรื่องจริงนะที่มีมานานแล้ว <coughs> มนุษย์เราอ่ะ ไม่ว่าจะ จะจะอะไรนะไม่ว่าจะเราเนี่ยจะประพฤติยังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราเคยทำไว้มันจะย้อนกลับมามันเหมือนเป็นช่วงเวลาเฉยๆที่ขาดหายไปช่วงเวลาหนึ่งเสร็จแล้วพอถึงครบช่วงเวลามันก็เหมือนกับนาฬิกาเนี่ยแหละมันเหมือนนาฬิกาปลุก <coughs> เข็มมันเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงครบวงรอบมันเนี่ย มันก็จะทำงานในตัวเอง ถามว่าทำไมทำงานในตัวเองได้ คือที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่า มันมีหลายๆคนที่มาถามผมว่าอาจารย์อารมณ์ยังไงที่มันเป็นอารมณ์ของการสื่อสารกับเทพได้หรือว่าอารมณ์ที่เทพมาจับเราทรง คือมันมีอาการเหมือนปวดหัวเวียนหัวบางทีใจมันสั่นๆบางทีคลื่นไส้บางทีคลื่นเหียนอาเจียนบางที มันมองมันมองเห็นรูปปั้นอย่างเงี้ยน้ำตาไหล เพราะมันมีความผูกพันในอดีตถามว่าทำไมน้ำตาจึงไหล เพราะว่าเรารู้จักกับเขาถ้าเราไม่รู้จักเราจะไม่ไม่ได้เจอเขาเลย บางทีเขาบอกเขาพูดว่าครั้งหนึ่งโลกนี้มันไม่มีคำว่าบังเอิญนะในพุทธศาสนา คือผมเจอมาเยอะนะก็คือว่าคู่ครองที่แท้จริงน่ะมีคนถามผมหลายครั้งว่าคู่ครองฉันเนี่ยคืออะไรกันแน่ คือมีคนถามว่าคู่ครองหรือหรือว่าไอ้นี่คู่
เนื้อคู่
เนื้อคู่เป็นยังไง เนื้อคู่ที่แท้จริงที่ผมเจอมาหลายๆคู่ก็คือเป็นคนทรงทั้งคู่เลยผมเจอมานะ สองคู่สามคู่แล้วที่เจอมาเป็นคนทรงทั้งคู่เลยก็คือว่าเหมือนกับว่าแฟนมีตอนเด็กๆผมเจอตอนเด็กๆตอนผมเป็นนักเรียนผมไปไปเล่นร้านเกมอยู่ร้านหนึ่ง ผมเจอหิ้งในหิ้งนั้นนะมีฤาษีวางไว้ข้างๆกับร่างเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆองค์เท่าคน
หิ้งวางไว้ข้างๆกับร่างเจ้าแม่กวนอิม
ใช่คือเป็นร่างใหญ่ๆเลยหุ่นเป็นหุ่นแบบขนาดเท่าคนเลย
อืม
ใหญ่เท่าคนเลยแล้วแล้วมีหิ้งของฤาษีวางไว้ฤาษีนี่ประมาณเท่าเด็กไม่ใหญ่มาก แล้วผมก็เลยถามพี่พี่ถามเจ้าของร้านนะผมเลยถามว่าแกว่าพี่ ผมถามพี่หน่อยตอนนั้นผมยังเด็กมากอันนี้ผมไล่เรียงไปในวัยเด็ก พี่ถามหน่อยว่าเออหุ่นฤาษีเนี่ยของใครบอกของผมเองแล้วแล้วหุ่นเจ้าแม่กวนอิมของใครบอกของแฟนผมเองก็บอกว่าคุณบอกว่าพี่แล้วพี่ผัดกันลงหรือจะหรือยังไงก็บอกว่าใช่ผัดกันลงบอกงี้คือวันพุธอ่ะ วันพุธอ่ะจะเป็นของร่างเจ้าแม่กวนอิมส่วนวันพฤหัสจะเป็นของร่างฤาษีที่ผมเจอนะแล้ว ผมก็เห็นเขาอาการเปลี่ยนเขากินหมากแล้วนั่งคุย แล้วมันเหมือนกับว่าความรู้สึกอ่ะแล้วนั่นคือคู่แรกที่ผมเจอ จนมาจนถึงวันที่ผมอ่ะสามารถครอบเศียรได้แล้ว ผมก็เจอคู่ที่สอง นะมาเป็นคู่เลยเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยา อันนี้เรื่องจริงนะบางที ก็มีที่ผมเจอมา มันส่วนใหญ่สามีภรรยาถามว่ามีองค์คู่กันไหมมีนะแต่ว่าแค่เพียงว่าเขาอ่ะกำหนดให้ใครเป็นผู้เปิดถ้ากำหนดถ้าถ้าผมว่าผมอธิษฐานจิตไว้ว่าถ้าใครก็ตามถ้าเป็นคู่ไหนก็ตามถ้าหากว่าเขาเนี่ย เป็นคู่กันแล้วแล้วเขามีองค์ทั้งคู่อ่ะผมจะได้เจอแล้วได้เปิดนะแต่ผม
เปิดอะไรคะ
เปิดองค์เปิดเทพ ตรวจองค์ตรวจเทพ คือบางทีเนี่ยแฟนอ่ะผู้หญิงก็มาเปิดพอเปิดเสร็จแล้วอ่ะปรากฏว่าผู้ชายเกิดความสงสัยก็ลองเปิดมั่งเปิดองค์เทพดูเขาเรียกว่าเปิดองค์เปิดเทพดูพอผมเช็คไปเช็คมาเสร็จก็มี
หมายถึงตรวจองค์ตรวจเทพใช่ไหม
ใช่เขาเรียกเปิดญาณบารมีไง โดยท่านอาจารย์โอ้นะถามว่า มันเป็นความรู้สึกซับซ้อนไหมในการที่ว่ามีองค์เทพมาอยู่กับเราเนี่ยมันซับซ้อนถามว่าซับซ้อนเพราะอะไรเราคือมนุษย์ธรรมดาเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าตาเนื้อ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งที่เราสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองนั่นก็คือปัจจตังคืออะไรรู้ไหมความรู้สึก ความรู้สึกในที่นี้มันเป็นความรู้สึกว่าเราผูกพันกับเขาไหมเรารู้สึกว่าเรารู้จักไหมถ้าเรารู้รู้จักเราผูกพันน่ะมันจะมีอารมณ์เหมือนว่าเราอยากจะรับเขาอยู่กับเราด้วยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับนะเจอมาเยอะแล้วเรื่องเนี้ย ผมอ่ะเจอมาทั้งหมดอ่ะไม่รู้กี่พันกี่หมื่นกี่แสนคู่แล้วเจอมาตลอดถามว่าเจอมาแล้วรู้สึกยังไงมันไม่แปลกใจหรอกแต่ว่า
ถึงแสนเลยเหรอ
น่ามันหลายคู่แล้วโอ้ก็
หมายตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่นู่นน่ะที่อนุบาลร่างทรงอ่ะเป็นร้อยๆคนน่ะแล้วพวกร่างทรงเหล่านั้นน่ะเขาเจอเขาเปิดยานให้กับคู่แต่ละคู่ละคู่ละคู่ไงบางทีสามีภรรยาเป็นเป็นร่างทรงทั้งคู่เลยผมก็เจอถามว่าเจอไหมเจอเจอบ่อยมาก มันเจอมากเจอแบบเจอจนชินอ่ะบางคนเนี่ยมาถามกับผมเงี้ยเดินเข้ามาถามกับผมนะแล้วผมก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวมาตรวจองค์ตรวจเทพเขาไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเงินเบอร์ชาครูเขาเข้ามาหาผม บอกทั้งคู่เลยเข้ามาพอเข้ามาเสร็จใช่ป่ะผมก็จะค่อยๆตรวจทีละคนละคนละคนพอตรวจเสร็จเจอเนี่ยบางคนก็ยอมรับไม่ได้ก็มียอมรับไม่ได้คืออะไรรู้ไหมหนีไปพอหนีไปได้เวลานึงเขาก็ต้องไปขึ้นกับตำหนักอื่นโดยธรรมชาติ
อืม
ถามว่าเพราะอะไรเพราะเวลาที่ผมพูดไปเนี่ยเขาเขายังยอมรับไม่ได้บางคนเนี่ยทำใจไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่อยากจะเดินทางนี้ พอเดินทางนี้แล้วอ่ะมันลำบากตรงไหนรู้ไหม เขาถ้าเขาไม่ไม่ไม่ใช่คนที่มีระเบียบไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมนะแบบเขาเป็นคนชอบกินเหล้าหรือเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนหรือเป็นคนแบบว่าชอบแบบเฮฮาสวนเสเฮฮาเที่ยวอ่ะพวกนี้จะทำใจไม่ได้ช่วงระยะแรกแต่พอนานๆเข้าไม่สบายหนักๆเข้าอ่ะค่อยถึงจะจุดธูปแล้วอธิษฐานจิตขออันนี้เรื่องจริงนะ หลายครั้งหลายหนที่เห็นแล้วก็เข้าใจจุดนี้แต่ว่า ถ้ามีองค์เทพมาวนเวียนกับเราผมจะบอกนะหนึ่งอาการมันจะคล้ายประสาทหลอน ประสาทหลอน
แล้วแล้ว แล้วคนที่เชียงใหม่เขาบอกให้เขาจุดธูปไหม
ก็เขาเขารู้อยู่เขาเขาเขามีมีคนมีเพื่อนเขาพาไปขึ้นตำหนักทรงมา แต่เขาไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ผมผมฟังแต่เขามาคุยกับผมอยู่เท่านั้นเอง
เมื่อ ล่าสุดเนี่ยเหรอ
เออล่าสุดแต่ผมผม
เขาเขาไปสำนักอื่นแล้วค่ะ
ไม่อ่ะเขาก็ยังคุยกับผมอยู่แต่เขาก็ยังไม่ได้รับกับใคร
อืมแล้วเขาไปขึ้นตำหนักนั้นทำไมอ่ะ
คือ เพื่อนเขาพาไปตรวจดู
อืม
แล้วปรากฏว่าก็เจอคล้ายๆกับที่ผมเจอ
อืม
แต่ว่าความแม่นยำเขาบอกว่าไม่เท่าผมเท่านั้นเอง
อ๋อ
เขาบอกว่ามันมีแต่ไม่เท่า คือการที่จะตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยถึงจะแม้แม้มีตำหนักอื่นสำนักอื่นสำนักอื่นแต่ลีลาในการตรวจไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้เขาจึงกลับมาคุยกับผมผมก็เลยเฉยๆซะ ถามว่าเรารู้สึกยังไงผมรู้สึกยังไงรู้ไหมบางทีผมเจอร่างทรงเนี่ยหลายๆคนนะผู้หญิงหลายๆคนเข้ามาถามผมแล้วตรวจพอตรวจองค์ตรวจเทพเสร็จก็หายไปถามว่าผมรู้สึกเฉยๆแล้วทำไมเฉยๆเพราะว่า
ดีแล้วอาจารย์ท็อป
ใหม่ๆอ่ะเขายอมรับไม่ได้หรอก หลายๆคนยอมรับไม่ได้บางคนอ่ะมีลูกมีผัวบางคนเนี่ยมีมีมีสามีบางคนก็มีภรรยามีลูกบางคนก็มีสามีแล้วมันมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าการที่จะยอมรับสิ่งนี้เข้ามาได้มัน มันต้องเป็นคนบำเพ็ญด้วยกันหรือคนที่สวดมนต์หรือคนที่สร้างบารมีด้วยกันถึงจะยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้บางทีนะ บางทีบางคนเนี่ยสามีขัดเลยก็มีผมเห็นมาแล้วขัดเลยก็มีบางคนเนี่ยเมียขัดเลยก็มี คือ การที่มีองค์มีเทพอะถามว่ามันผิดธรรมชาติไหมผมพูดเลยเลยยังไงยังไงอะเทพอะเขาก็อยู่ตลอดแล้วอยู่มานานกว่าสามีภรรยาซะอีก ทำไมอะเพราะสามีภรรยาตายแล้วแยกกันไปใช่ป่ะแต่เทพอะเขาไม่ตายง่ายๆหรอกเราอะตายก่อนพอเราหมดอายุก่อนนะสุดท้ายแล้วอะเราก็ยังอยู่กับเทพอยู่อย่างนั้นอะ
ถ้าถ้าคนที่มีองค์เนี่ยค่ะ เราบูชาเทพเนี่ย
อืม
ตายไปแล้วท่านจะทำยังไงกับเราคะ
ท่านก็ช่วยกับเราท่านท่านจะคอยแย้งเรื่องไอ้นี่เรื่องการลงนรกให้เราทำไมทำไมแย้งเพราะอะไรรู้ไหมบอกว่าเองมีคุณงามความดีอะไรมั่งเขาก็เอาบัญชีที่เขาเขียนว่าช่วยงานเขาเนี่ยมา ให้ดู ก็เหมือนกับคุณนะมีญาติอยู่ในเมืองนรกอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณลงไปในนรกเขาก็จะมานั่งเป็นไอ้นี่นั่งนั่งนั่งเป็นเหมือนทนายให้ตัวคุณเอาพูดตรงๆกันตรงเนี้ยคือเขาก็มาแก้ต่าง
ใครนะญาติ
ก็คือเทพอะองค์นั้นอะ
อืมอืม
คือคุณรับใช้ใครคนนั้นเขาก็ต้องช่วยคุณเขาจะทิ้งคุณไม่ได้แต่เรื่องการลงนรกความบาปทั้งหลายนี้ต้องดูว่าคุณทำผิดหรือหรือไม่ผิดมากขนาดไหนอันนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คือผมที่ผมพูดมาทั้งหมดก็เพราะว่ามีหลายๆคนนะคือมาหาผมมาตรวจองค์ตรวจเทพอะไรอย่างเงี้ยเวลาตรวจอ่ะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่ผมบอกได้เลยว่าก่อนเราจะเกิดก่อนเวลาเนี่ยเก้าสิบปีก่อนน่ะสมมุติว่าคุณอายุตอนนี้คุณอายุเจ็ดสิบเงี้ยคุณลองนึกว่าอายุเก้าสิบปีที่แล้วคุณไปอยู่ตรงไหนมาขณะที่เทพมาเนี่ยภาพเนี่ยมันจะวิ่งวนเวียนในหัวบางคนเนี่ยปล่อยเวลาผ่านไปชาติหนึ่งก็มีก็คือไปทำงานทำงานทำการอะไรจนเกษียณแล้วแล้วค่อยกลับมาถามใหม่อันนี้ก็มีอยู่เยอะชินกับสภาพตรงนี้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ถามว่าทำไมผมต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้
ค่ะ
เพราะมันไม่มีใครแล้วที่จะพูดให้ละเอียด หลายๆครั้งหลายๆหนนะผมพูดนะ เนี่ยผมทำคลิปแบบเนี้ยบางทีผมก็โดนด่าผมรู้นะว่าโดนด่าแต่ที่ต้องทำเพราะว่า คนที่มีองค์ใหม่ๆอ่ะมักจะสับสนตัวเองหนึ่งสองมันรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเรามันรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรเราจะเบลอมั่งอะไรมั่ง บางทีมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยมันมันทำแล้วมันเหมือนแบบ เอ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะอยู่ดีๆมานั่งกินหมากนี่ก็ไม่ใช่ตัวเรามันมีนะที่เคยเป็นน่ะถามว่ามันรู้ตัวไหมรู้ตัวแต่บังคับตัวเองไม่อยู่ลักษณะมันหลายๆอย่างมันมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าประหม่าสองไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงสามไปหาผู้รู้เราก็คือมนุษย์ประเภทหนึ่ง
อืม
ถามว่าเป็นมนุษย์ที่มีญาณสัมผัสญาณสัมผัสในที่นี้มันเห็นได้ด้วยปัจจตังเห็นได้หัวตัวเองเท่านั้น
อืมอืม
หรือเห็นได้ด้วยเขาเรียกว่าสมาธินะเอาละอันนี้ก็อธิบายแบบคร่าวๆในเฉพาะรอบนี้ละกัน
ค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นกูรูมาด้วยกันนะอ่ะ
อ่ะใครอยากจะตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ รับขันครูณหน้าทองสาริการินทอง
ก็
เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงาน
ติดต่อ
โรงแรม
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับเอาละครับ สำหรับรายการในรอบนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ